ไปร้านสะดวกซื้อแล้วอยากได้มาติดหน้าบ้านบ้างนะครับผมตัวนี้เลย Hello welcome คือถ้ามีอะไรผ่านเซ็นเซอร์มาเนี่ย หรือว่าคนเดินผ่านเนี่ย มันก็จะส่งเสียงนะ ตัวนี้ข้อดีของเขาคืออะไรไหม เราสามารถอัดเสียงเราใส่ได้นะ ใครอยากเสียงเรานะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ สวัสดียินดีต้อนรับทุกคน
สวัสดียินดีต้อนรับทุกคน
อ่ะโอเค ตอนเนี้ยระยะรัศมีนะครับ 3-4 เมตร ถ้าคนเดินผ่านเซ็นเซอร์ใช่ไหม
สวัสดียินดีต้อนรับทุกคน
มันก็จะดัง
ยินดีต้อนรับทุกคน
ตัวนี้เลยครับผม แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนมาใช้เป็นกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับ ให้กดตัวปุ่มปิดนะครับผม2ทีหรือว่ากดปิดเปิดใหม่นะครับ มันจะเซตค่าเริ่มต้น ก็คือปุ่มปิดเปิด เพิ่มเสียงลดเสียงระดับเสียงนะครับ แล้วก็ตัวไมค์อัดเสียงกดค้างไว้ ที่สำคัญนะไร้สายนะครับ ใส่ถ่าน AA 3 ก้อนนะครับผม แต่ถ้าใครอยู่ร้านอยู่บ้านประจำนะครับเขาสายแบบเลี้ยงไฟอ่ะ Type C แถมให้นะครับ ใครที่สนใจต้องรีบจัดไปมีให้เลือก 2 สีคือ